สวัสดีครับ ครับและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆนะครับ เดินลงมาลุยในบ่อแล้วก็ บันทึกเสียงกันสดๆเลยนะครับก็ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยบ้างด้วยนะครับ เพราะผมเองก็ยัง พูดคุยอะไรไม่เก่งนะครับ บางครั้ง ยุคต้นๆนะครับที่ผมทำคลิป ก็พูดไปก็ลบไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ พอจะคล่องๆขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าก็ได้เรียนรู้จาก หลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนที่เขา พูดกันผมเองก็เลย ดูเพื่อนๆที่เขาทำคลิปกันแล้วก็ พอเป็นแนวทางนะครับ ข้อนี้ก็เป็นผักบุ้งบ่อนี้ก็ ไป หาข้อมูลมาแล้วครับชัดเจนครับมีดนี้มีดที่14นะครับมีดที่14จะเห็นว่ายอดยังสวย โคนยังไม่ติดดำอยู่เลยนะครับโคนไม่ติดดำเลย ก็ยังสวยงามยังใช้ได้อีกหลายมีดแน่นอนนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกให้ดูก็ได้สักยอดหนึ่งนะครับไม่ได้เลือกนะครับ ก็ จะเห็นว่าโคนยังไม่ดำ เพื่อนเห็นไหมครับโคนยังไม่ดำ ก็ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น น้ำของเรา นะครับน้ำสะอาด ก็ และน้ำสะอาดผมก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับ ปูนที่เรา ใส่ไปก็จะสามารถบำบัดน้ำให้สะอาด ได้มากยิ่งขึ้นนะครับและถ้าพอน้ำสะอาดก็ ผักบุ้งก็จะไม่มีติดดำนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับปูนอะไรก็ได้ครับใส่ไป จะเป็นโดโลไมต์ยางผงหรือยางเม็ดอะไรได้หมดนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆให้ใช้กันนะครับก็ ผักบุ้งของเราก็จะสวยขาวนะครับ ถ้าบวกกับยอดสวยแล้วแล้วก็ขาวด้วยไม่มีดำไม่มีอะไรแบบนี้ ผักบุ้งของเราก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับดูแลรักษากันนิดนะครับทำระบบน้ำให้ดี แต่ของผมใส่ปูนไปแล้วก็ ผมคิดว่าปูนหรือปุ๋ยที่ใส่ลงไปในน้ำไม่มีการเสียหายนะครับเพราะว่า น้ำของผมไม่ค่อยได้ยุบเท่าไหร่ก็ อาทิตย์สองอาทิตย์ครับ2 อาทิตย์ ก็จะ ดูด เติมน้ำกันสักครั้งหนึ่งครับ ก็ แต่ถ้าหากว่าเรามีคันดินที่เตี้ยๆเล็กๆนะครับ ก็อาจจะเปลือง ปุ๋ยและปูนนะครับใส่ไปก็อาจจะไม่ค่อยได้ผล 100% นักนะครับ ก็ขอทำคันดินให้แน่นนะให้แน่นสามารถ เก็บกักน้ำอยู่ได้นะครับ ครับแล้วก็ย้อนกลับไปถึงเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่ พูดมา อยากจะขอซื้อพันธุ์ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ผมทำคลิปมานี้ผมไม่มี นโยบายที่จะ ขายพันธุ์เลยนะครับไม่มีจริงๆก็ต้องขอโทษด้วย ผมเข้าใจดีครับว่าเพื่อนๆทุกคนก็ดูแล้วดูคลิปแล้วก็อยาก จะปลูกผักบุ้งบ้างนะครับ ก็ผมก็ขอแนะนำแบบนี้ครับถ้าหากว่า จะปลูกไม่มากมายไร่สองไร่เนี่ย ไปหาซื้อผักถุงตามท้องตลาด นะครับ ไปช่วงนี้ผักก็ไม่ได้ราคาสูงอะไรมากนัก ก็ไร่หนึ่งก็สัก10 ถุงก็น่าจะพอนะครับพอสบายๆปลูกต้นเดียวก็พอครับต้นเดียวต่อต้นกันไปแบบที่ผมปลูกต้นเดียว ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นบ่อใหม่ของผมนั้น ปลูกแค่2 ต้นเองก็ยังไวขนาดนั้น ครับและหลังจากที่ปลูกแล้วก็ แนะนำนะครับให้ตากดินให้แห้งหน่อย ช่วงนี้อากาศร้อน นะครับก็สัก2 อาทิตย์เป็นอย่างน้อยนะครับขอแนะนำเพื่อนๆให้ตากดินให้แห้งสัก2 อาทิตย์เป็นอย่างน้อย ส่วนของผมเองก็เป็นเดือนขึ้นไปนะครับเป็นเดือนขึ้นไปฝ่าผมจะ ใส่น้ำนะครับ ก็ผมอยากทำให้ระบบรากให้ดีนะครับ แต่ของเพื่อนๆน้ำไม่ลึกมาก ก็ตากแค่2 อาทิตย์ก็พอนะครับก็ไม่ต้องให้ราก ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องรากครับต้องพูดแบบว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องรากเพราะว่า น้ำไม่เยอะ รากก็จะเกาะดินดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับของผมผมจะใช้น้ำเนี่ยที่ผมเดินไปนี่ก็ น้ำระดับหัวเข่านะครับหัวเข่าผมเป็นคนที่สูง172 เซนติเมตรนะครับ น้ำก็สูงขึ้นมาท่วมประมาณหัวเข่า ก็ถือว่าเป็นระดับน้ำที่พอดี แต่ถ้าช่วงไหนเป็นที่ลุ่มนะครับเป็นพื้นที่ลุ่มก็ อาจจะเกิน หัวเข่ามาสักนิดหนึ่งนะครับ ครับก็ผักบุ้งช่วงนี้ก็ ยอดสวยนะครับก็ ในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับช่วง10 วันแล้วกัน10 วันพอ ช่วง10 วันที่ผ่านมา ก็จะมีฝนตกใหญ่ๆ2 ครั้ง ก็เมื่อวานก็เยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควร ที่บ้านผม ครับผักบุ้งก็ยอดเริ่มที่จะถี่มากยิ่งขึ้นเพราะว่าแพใหญ่นะครับ ก็ผมคิดว่าผักบุ้งบ่อนี้อีก3มีดอย่างน้อยๆนะครับ อีก3มีดหรือ4มีดได้สบายๆถ้าเราดูแลรักษากันดีๆนะครับ ก็มาช่วงนี้ก็น้ำจะเลยเข้าขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ ครับก็มาช่วงท้ายๆนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ครับแล้วก็ต้องขอโทษเพื่อนๆที่ถามเข้ามาเรื่องพันธุ์ผักบุ้งนะครับ ก็ ไม่ได้ขายจริงๆครับไม่มีเวลาด้วยไม่ใช่อะไรนะครับทำไมผมจะไม่อยากได้ตังค์ผมอยากได้นั่นแหละครับ แต่ว่าผมไม่มีเวลานะครับก็ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับครับและคลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าอีกครั้งนะครับ ครับและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆลงมาดูผักบุ้งบ่อนี้นะครับก็เป็นผักบุ้งบ่อเก่าซึ่งที่ตัดผ่านไปแล้วนะครับเป็นมีดที่14นะครับ เวนหน้าหรืออาทิตย์หน้าก็เป็นมีดที่15นะครับ ก็จะเห็นว่าแถวก็พลังดีนะครับไม่ใหญ่ ไม่เล็กจนเกินไปก็น่าจะตัดได้อีก 2-3 เวนอย่างน้อยๆนะครับเพราะว่าผักก็ยังสวยอยู่ เหตุที่ผม จะตัดอีกแค่ประมาณ3มีดก็เพราะว่าผักบุ้งบ่อใหม่นั้นก็ ถ้าบ่อนี้ตัดได้อีก3อาทิตย์ผักบุ้งบ่อเก่าก็จะประมาณ5อาทิตย์ผักบุ้งบ่อใหม่ครับต้องขอโทษผักบุ้งบ่อใหม่ก็จะเป็นเท่ากับอายุได้5อาทิตย์นะครับ และฝ่าผมจะปลูกนะครับฝ่าจะปลูกฝ่า จะรื้อทิ้งฝ่าจะปลูกก็ผักบุ้งบ่อใหม่ก็ อาทิตย์ที่7พอดีนะครับก็เป็นอะไรที่พอดีกันนะครับ จะพอดีกันเลยก็ ผัก บ่อเก่า นะครับผักบ่อเก่าถ้าเราได้7อาทิตย์เราก็ปลูก บ่อใหม่ตามขึ้นมามันก็จะพอดีกันเราก็ จะมีผักบุ้งตัดทุกวันนะครับ ก็ขอ ทำคลิปชี้แจงว่าทำไมผมถึงไม่ ตัดไปเรื่อยๆความจริงถ้าตัดสัก20มีดก็คงจะได้แต่ว่า ผักเก่าก็จะต้นทุนสูงนะครับต้นทุนก็จะตาม มาติดๆเลยนะครับเพราะว่าก็จะมากทั้งปุ๋ยและยานะครับ ก็มีเหตุผลด้วยประการนี้แล้วที่สำคัญก็คือผักบุ้งเราจะไม่ขาดตอนนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ปลูกบ่อใหม่ หลังจากที่บ่อเก่าได้7มีดหรือ7อาทิตย์นะครับผักบุ้งของเราก็จะขาดตอนนะครับก็ขอ ชี้แจงเพื่อนๆดังนี้นะครับ ส่วนคนที่ มีพื้นที่น้อยๆก็ถ้าทำดีๆไม่มีบ่อทดแทนก็สามารถทำได้ถึง 16 17 มีดหรือบางคนเขาดีๆเขาดูแลรักษาดีๆเขา สามารถทำได้ถึง20มีดก็เป็นได้นะครับ ก็สามารถทำได้ถึง20มีดเลยนะครับ ก็ขอ แนะนำเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ก็ดูแลรักษาผักบุ้งดีๆเพราะว่า ช่วงนี้อากาศร้อนแต่ก็ยังโชคดีที่ ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีฝนติดต่อมา อาทิตย์ละครั้งนะครับก็ทำให้คลายร้อนได้เยอะนะครับก็ ผักบุ้งก็จะดีขึ้นหน่อยนะครับ ก็ต้นไม้ต้นไร่ก็สดชื่นนะแต่ที่สำคัญที่สิ่งที่ไม่ดีก็คือหญ้าจะขึ้นนะครับ เพราะฝนตกมาเยอะๆดินชื้นๆหญ้าจะขึ้นเยอะมากเลยนะครับ พอความจริงคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับก็ ขอทำคลิปส่ง ให้เพื่อนๆและก็ Facebook ในยามเช้านะครับ ก็ขอนำภาพบรรยากาศการ ตัดผักบุ้งของน้องๆให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับก็ จะอยู่ช่วง ไกลๆนู้นนะครับก็จะเห็นเพราะว่ามัน ถ่ายย้อนแสงก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นอากาศ ยามเช้าสดๆนี้เลยนะครับก็ ขอทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์ผมก็ยังตัดผักบุ้งอยู่ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะตัดไม่เสร็จก็น่าจะค้างผักบุ้งสัก2 หรือ 3 แถวยังไม่แน่ใจ ก็พรุ่งนี้ก็จะหยุด1วันถึงตัดไม่เสร็จก็จะหยุด1วันให้น้องๆได้พักผ่อนกันนะครับ แล้วก็บ่อนี้เราก็จะไปตัดซ้ำอีกทีหนึ่งก็วันจันทร์ครับ แล้วผักบ่อใหม่เราก็จะไปเริ่มวันอังคาร ก็ตัดวนกันไปแบบนี้ครับก็ ปลูกผักบุ้งก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างรายได้ได้ทุกวันก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครสนใจปลูกก็มันก็มีปัจจัยหลักๆก็ไม่กี่อย่างนะครับ ก็มีที่ดินนะครับแหล่งน้ำแล้วก็หาตลาดรองรับแค่นั้นเราก็สามารถปลูกผักบุ้งขายได้แล้วนะครับ ครับและคลิปนี้ก็คงมาถึงช่วงท้ายๆแล้วก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ